สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้บ่าวธงพาเข้าสวนพุทราสามรสครับ มื้อนี้สิมาฉีดพ่นชุดป้องกันครับ ก็สิมีฉีดพ่นชุดป้องกันแมลงวันทองแล้วก็หนอนแดงครับ ก็สิมีไตฟอร์ดครับผม ไตฟอร์ดแล้วก็อวอร์ด 40 ครับ แล้วก็มีอินดิฟนำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝน มันสิเป็นโรคแอนแทรกโดด สิเป็นหน่วยตุปุ่มปับปั๊ม สิเป็นขี้กากครับ สิผิวสากๆ แล้วก็หน่วยมันสิเป็นกระแด้งครับ ขายบ่ได้ครับผม ก็ต้องฉีดป้องกันไว้ครับ บ่นั้นบ่ได้ขายเลยครับผม เสียเวลาซื่อครับ ก็สิมีแคลเซียมพร้อมนะครับ สิเป็นแคลเซียมครับ แล้วก็อย่าลืมสารปรับสภาพน้ำครับ คัฟเวอร์กรีนครับ ต้องใส่ครับผม บ่นั้นบ่ได้เก็บขายเลยครับ ก็สิมีชุดป้องกันก็สิมีสามตัวนี่ครับ อันหมู่นี้สิเป็นแคลเซียมครับ ตัวปรับสภาพน้ำครับ ให้เป็นกลางครับผม ก็ก่อนที่เฮาสิฉีดพ่นชุดป้องกันก็ให้เก็บหน่วยสุก ที่สิเอาไว้ถ้าขาย แล้วก็เก็บหน่วยเน่าออกจากต้นนะครับ มันสิมีหน่วยเน่าบ้าง เฮาต้องเก็บออก บ่นั้นซุมหนอนซุมหยังมันสิฝังอยู่ในหั้น มันก็สิออกมาแพร่ครับ แล้วก็มาเจาะหน่วยของเฮาครับ ฝนก็ตกดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตกทุกมื้อ อันนี้เพิ่งหยุด วางหั้นก็คิดว่าประมาณจักบ่ายกว่าๆ ก็สิตกไปหาแลงนี่แหละครับ ก็เลยต้องฟ้าวเข้ามาฉีดก่อนครับ อันนี้เบิ่งดอกชุดที่กำลังจับอยู่พ่อแม่พี่น้อง ดกคักบ่ครับ อายะเลยครับผม ดกคัก แมงกำลังผสมเกสรครับ มึงแม่งกำลังผสมเกสรครับผม ดกอายะทุกงาครับ ทุกเหนียง กะก่อนอื่นกะ ต้องเก็บหน่วยสุก ที่พอเก็บขายได้ก่อนนะครับ ก่อนเฮาสิฉีดพ่นยาเพราะว่า ยามันสิคุ้มอยู่ได้ ตั้ง4 ถึง 7 มื้อครับเฮาต้องเก็บหน่วยที่สิพอขายออกก่อนครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับผม เก็บออกครับ เก็บออกเอาไปขาย เมืองความดกของชุดต่อไปครับ หมูหน่วยสุกเก็บออกให้เบิดเลยครับ หน่วยสุกเก็บออกให้เบิด หมูหน่วยโลดน้ำดินกะ เก็บออกพร้อมครับ เก็บออกพร้อม กะพยายามอย่าให้น้ำขังครับ <coughs> เฮ็ดร่องระบายน้ำให้ดี เพราะว่าน้ำขังนี่ มันสิเฮ็ดให้ต้นบ่ดีครับเดี๋ยวสิเกิดเชื้อโรคเชื้อราครับผม หน่วยสุกพอเก็บก็เก็บไปเลยครับพี่น้อง ก่อนเราสิฉีดยงฉีดยาเก็บออกให้เบิด เพราะว่าทั่วเขาสิได้เก็บขายอีกก็3-4 มื้อครับ พยายาม ตัดหญ้านะครับตัดหญ้าทางล่างเงาครับ เพื่อเวลา เฮา พ่นโยนพ่นยาแล้วบ่ให้แมงมันมาเสี่ยงทางล่างครับเดี๋ยวมันสิ ไข่ขึ้นไปแล้วก็ไปเจาะหน่วยเฮาอีกครับ ดอกซ้ำนี่ก็ เริ่มกัน หนอนกัดแมลงไว้เด้อครับพี่น้อง ชุดไตฟอร์ดอวอร์ด40แล้วก็ อินดิบครับอินดิบ อย่าลืมผสม สารสภาพน้ำคาร์บอนกินว่ามครับ หมู่หน่วยสุกจั่งซี้ครับ เก็บเลยครับ เก็บออกไปถ้าขายเลยครับผม ก่อนที่เฮาสิพ่นยา เก็บออก เก็บออกเลยครับ ก็พอมีให้เก็บอยู่ ก็บ่ทันหลายปานใดครับ เริ่มแรกๆ ก็สิน้อยๆ ก็ไปหาหลายครับผม ก็หน้าฝนก็จั่งซี้แหละครับ ต้องเอาใส่ใจแหน่ เฮามือใหม่บ่ทันมีประสบการณ์หลายก็ต้องเอาใส่ใจแหน่ครับ ต้องศึกษาตามคลิปตามช่องที่เพิ่นเฮ็ดมาก่อนครับ หลายๆ ช่องจะได้ความรู้ครับผม เก็บออกเลยครับ หน่วยสุกจั่งซี้ ก่อนที่เฮาฉีดพ่น เมื่อพ่นแล้วค่อยมาเก็บทีหลังครับ มันบ่ดีครับ มันอันตรายครับ ย่างเลาะไปหาเก็บหน่วยสุกออกครับ นี่ครับ ดอกชุดนี้ เป็นตามแหนงตามนี่ โอ้ย อาญะเลยผมว่า ก็เดี๋ยวมื้อนี้ฉีดชุดป้องกันแมลงแล้วก็ อีกจักมื้อสองมื้อคันฝนบ่ตกก็สิมาฉีดชุดบำรุงนะครับ มาฉีดชุดบำรุง ฉีดฮอร์โมน มาใส่ปุ๋ย กระตุ้นดอก ให้มันงามครับ บ่แม่นว่าเฮาใส่แล้วแล้วเลยเด้อครับ เฮาต้องใส่ไว้ มันได้กินไปเรื่อยๆ เลี้ยงเป็นชุดๆๆๆ ไปครับ ชุดนี้ออกหน่วย ชุดนี้กำลังเป็นน้อยๆ ชุดนี้กำลังเป็นดอก มันสิสะสมอาหารไว้กินไปเรื่อยๆ ครับ แล้วเวลานั้นมันก็ถึงจะดก ถึงจะสมบูรณ์ครับ ว่าแต่เฮาเอาจับดอกให้มันติดหน่วยให้ได้นี่ เลี่ยงแมลงเลี่ยงหนอน ผมว่ามันบ่ยากปานใดครับ มันมีวิธีอยู่ครับ เฮาลองศึกษาตามสื่อตามช่องทางยูทูบ ตามสวนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว หรือผู้ใดที่เข้ามาติดตามช่องมือใหม่อย่างผมครับ ก็ได้ครับ ให้คำปรึกษาได้ครับผม เก็บออกให้เบิดเลยครับนี่หน่วย สุก เก็บออกได้ไปขายครับ แรกๆก็สิออก น้อยๆ5 โล 10 โลก็สิออกหลายขึ้นหลายขึ้นไปครับ พอเริ่มสิเบิดรุ่นสิต่ออีกรุ่นใหม่ก็บางลงมา เก็บเป็นรุ่นๆไปครับ อันนี้คือสวนของ บ่าวธงครับผม นี่ครับเก็บออกเลยครับผม สิเก็บออกเลยครับ กำลัง เหลืองๆเฮิมๆครับรสชาติกำลังดีครับสำนี้ สุกหลายกับบ่แซ่บครับ นี่เก็บออกได้ครับผม เก็บออกเลยเมื่อใดหน่วยสุกพอเก็บ ก่อนจะเฮาฉีดยงฉีดยา เพราะว่าคันเฮาบ่เก็บออกปึ๊บ4 มื้อ 5 มื้อทั่วยาสิเบิดฤทธิ์มันสิ เสียหายก่อนครับ เอาสู่เฮาเก็บออก ขายได้เงินดีกว่าครับ ครับเก็บออกครับ อันนี้คือรุ่นสองนะครับพี่ พ่อแม่พี่น้องรุ่นสองครับ กำลังเริ่มสิสุกครับผม นี่คือรุ่นสอง เก็บออกให้เบิดเลยครับในสุกๆครับ เก็บออกเอาไปขายบ่ให้เหลือครับ นี่ครับเก็บไว้เลยครับนี่ สามหน่วยนี่ก็กำลังแซ่บครับ เหลืองๆเขียวๆกำลังกรอบเบี้ยวหวานฝาดนิดหน่อยครับ นี่ครับ ก็มีให้เก็บเรื่อยๆครับผม ก็เขียวงามดีครับสมบูรณ์ ถึกฝน ตกใส่ยังแต่งามครับ ก็เอาใจซอยพี่น้องเกษตรกร ปลูกบักทันมือใหม่นะครับ แล้วก็มือเก่าที่ยังเฮ็ดบ่ทันได้ก็ลองมาศึกษา ลองมาสอบถามบ่าวธงคนนาดูน channel ครับว่าเป็นมือใหม่จั่งใดคือเฮ็ดได้ประสบความสำเร็จ ก็ซอยกันครับ พี่น้องเกษตรกรเฮา แชร์ความรู้กัน ซอยกัน ก็มีให้เก็บเรื่อยๆ พี่น้อง ข้อดีของพุทราสามรสจั่งซี้แหละครับ มีให้เก็บเรื่อยๆ ว่าถ้าเฮาบำรุงถึง ตัดต่อปีละเทื่อครับ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่น ใส่ฮอร์โมน ฉีดยาป้องกันบำรุงให้ถึง ก็พอได้ใช้ได้สอยครับ เฮ็ดดีๆ ก็ได้เงินแสนเงินล้านคือจั่งป้าใหญ่เพิ่นเฮ็ดเหรอครับผม นี่ครับพี่น้อง เก็บเอาให้เบิดเลยครับ หน่วยสุก ครับผม เก็บออกให้เบิดเลยครับ หน่วยบักใหญ่เลยครับนี่ หน่วยบักใหญ่งามนะครับ เป็นชุดๆ ครับ ออกไปครับ เป็นชุดๆ เป็นรุ่นๆ ออกไป บ่ขาดช่วงนะครับ อันนี้ขนาดต้นแค่ปี 6 เดือนนะครับเนี่ย ต้นแค่ปี 6 เดือนครับ มันต้นต่อ 5 ปี 6 ปีขึ้นไป หากินได้หลายนี่ ยังแต่สิงามกว่านี้ครับผม เบิ่งพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่ ขนาดบ่าวธงบ่เคยเฮ็ดนะครับนี่ เพิ่งเฮ็ดเป็นปีแรกอะ สะออนเงินครับ เป็นผลไม้ที่ทุกคนมองข้าม แต่ก็สร้างรายได้ให้มหาศาลครับผม เบิ่งต้นนี้ครับ เป็นปุ่มเป็นพวงครับผม นี่ลูกชุดสองนะครับ อันคราบดำๆ นี่เป็นคราบน้ำหมักได้ครับผม คราบน้ำหมัก เอาไปล้างออกเอาครับ นี่ครับ หน่วยสุกครับผม เก็บออกไปเลยครับ เบิ่งครับพี่น้อง อันนี้คือลูกชุดสองครับ จ่อเข้ามาทุกที่แล้วครับ หมู่ลูกชุดแรกหลงเหลือเราก็เก็บออกครับ ขายได้ครับผม แม่นบ่ทันหลายก็ 300-400 500ก็ได้อยู่ครับ แต่ละมื้อครับผม นี่ก็เก็บออกครับ อันไหนพอเก็บเก็บออก ก็อยู่กับฮั้วกับสวนกับบ้านเฮาก็พอได้กินอยู่พ่อแม่พี่น้อง ว่าแต่เฮ็ดหลายๆอย่าง <coughs> บักทันก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งครับ ก็ลองเบิ่ง บ่เสียหายดอกสำหรับผู้มีพื้นที่ สำหรับผู้มีแหล่งน้ำครับ ปลูกไว้ก็บ่เสียหาย มันข้อดีคือมันเอารุ่นนี้บ่ได้ มันก็เอารุ่นต่อไปได้ครับ บ่ได้ว่าเสียแล้วเสียเลยครับ มันออกอยู่สี่รุ่นห้ารุ่นครับ ปีหนึ่ง หน่วยสุกนี่เก็บเอาเลยครับพี่น้อง ผมสิลองซิมเบิ่งหน่อยนี่ครับ อันยะคือเก่าครับ บ่มีหนอน บ่มีหนอน ข้างนี้ก็บ่มีหนอนครับ เป็นเตยสอนบ่ครับ ชุดสองนะครับเนี่ย ชุดสอง หน่วยสุกก็สุกไปครับ หน่วยจ่อสิสุกก็ตามกันมา หมู่หนึ่งก็กำลังเป็นดอก งามบ่ครับ หน่วยบักใหญ่ ขนาดนอกฤดูหน้าฝนเลยเนี่ย ผมว่าช่วงฤดูมันช่วงเกี่ยวข้าวเนี่ย ว้าย เบิ่งบ่ได้เลยครับเนี่ย ก็พอเขาเก็บหน่วยสุกออกแล้วก็มาเติมน้ำลงถังฉีดพ่นนะครับ ถังนี้ก็ประมาณ 20 ลิตรครับ น้ำสระ น้ำไฮ่นา น้ำบาดาลก็ได้ครับ น้ำฝนก็ได้ พอเติมแล้วก็มาใส่ <coughs> สารปรับสภาพน้ำคัฟเวอร์กรีนครับ เคิ่งช้อนแกงเอาเด้อครับผม บ่แม่นว่าใส่หลายสิงามหลายนะครับ ใส่หลายสิใบโลนเลยครับผม พอเติมน้ำแล้วก็ ขั้นตอนแรก ใส่คัฟเวอร์กรีนก่อน ก็เตรียมไม้คนมานำครับ เอาอันนี้เอาด้ามเสียมเลยครับผม เขย่าก่อนครับ พอดีสติกเกอร์มันลอกออกครับ คัฟเวอร์กรีนครับ เครื่องซ้อนครับ เครื่องซ้อน ใส่เต็มซ้อนมาเลยครับ ใส่เต็มซ้อนนี่ใบโลนเลยครับ หน่วยโลนเลย เครื่องซ้อนครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการคนน้ำยามันเข้ากันกับน้ำครับ แล้วก็จากนั้นก็มาเป็นไตฟอสครับ ไตฟอส อันนี้กันแมลงวันทองครับ กันหนอนเจาะหน่วย อันนี้ใส่ 2 ถึง 3 ช้อนครับ ต่อน้ำ 20 ลิตร 2 ถึง 3 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร สาม ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดฝาไว้แน่นๆ ครับ ของแพงของมื้อนี้ครับ ยาก็แพง ปุ๋ยก็แพง แล้วก็คนให้มันเข้ากันครับ ให้ยาแตกผสมกับน้ำ คนมันเข้ากันแล้วก็ ต่อมาครับก็เป็นอาวอร์ด 40 ครับ อันนี้ของดีเลยครับ ใส่ร่วมกับไตฟอร์ดในการป้องกันแมลงวันทองหนอนแดงครับผม อันนี้ใส่ฝา ที่ผมสวนผมนี่ใส่ฝาจุกนี่เลยครับเนี่ย จุกฝานี่เลยครับ ต่อน้ำ 20 ลิตรครับ แล้วก็เทลงไปครับผม แล้วก็คนให้มันเข้ากันได้ดีครับ ตัวนี้เป็นอินดิฟครับ อินดิฟ สิใส่ดีช่วงหน้าฝนครับ อันนี้สิป้องกันแอนแทรคโนส ป้องกันมันเป็นขี้กาก หน่วยเป็นกระแดงครับ ขายบ่ได้ครับ ก็เป็นจั่งซั้น ตัวนี้ผมใส่ 2 ช้อน 2 ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตร แต่ช่วงเป็นมันได้เป็นโรคเขาแล้ว เราใส่ติดต่อกันสองเทื่อครับ ห่างกัน 3 มื้อ คนให้เขาเข้ากันครับ อันนี้เป็นแคลเซียมครับ เป็นแคลเซียม เขย่าเข้ากัน อันนี้สิฉีดช่วงหน้าฝน ช่วงบักพุทรานอกฤดูนี่ครับ อันนี้ป้องกันหน่วยมันแตกครับ เพราะว่าฝนตกทุกมื้อ ต้นมันก็ดูดกินน้ำขึ้นไปเลี้ยงหน่วยอย่างเดียวครับ มันหน่วยระเบิด เสียหายขายบ่ได้ครับ อันนี้ผมใส่ฝาใหญ่หนึ่งเลยครับ ฉีดอาทิตย์ละเทื่อ คนให้มันเข้ากันครับ คนเข้ากันแล้วก็ปิดฝาดีๆ ครับ ปิดฝาถังดีๆ ปิดฝาถังดีๆ แล้วก็พยายามใส่ผ้าป้องกันครับ ใส่ผ้าป้องกัน แล้วก็เบิ่งทิศทางลมนำ มัดดังมัดตาให้ดีครับ เบิ่งทิศทางลมนำเลย ทีนี้ทำการฉีดพ่นครับ ผมสิฉีดทั้งใบแล้วก็ฉีดใส่เหง้ามันทางล่างนำครับ กันห่าหมู่ใดมันไปเสี่ยงอยู่ทางล่างแล้วมันสิไข่เป็นหนอนเป็นนี่ แล้วก็เพื่อมันเป็นไข่หนอนฝังดินแล้ว มันบ่ทันขึ้นมา เฮาฉีดฆ่ามันก่อนครับ บ่ซั้นบ่ได้กินครับ มาเบิ่งครับ ฉีดครับ แล้วรอบแรกเราต้องเบิ่งทิศทางลมครับ อย่างตอนนี้ลมจะไปทางนี้ครับ ไปทางพุ้น ลมจะไปทางนี้ครับ ก็ฉีดเลยครับนี่ ฉีดใส่ยอดครับ ใส่ยอดครับ ฉีดกันเลย ใส่ยอด ใส่ยอด ใส่เหง้านำดินนะครับ กันหมู่มันเป็นไข่เป็นหยังในดินมันฝ่อครับ ฉีดไล่กันเลยครับ ฉีดใส่ใบใส่ยอดแล้วก็ฉีดใส่เหง้าครับ ฉีดตามยอดครับ เบิ่งทิศทางลมนะครับ กันลมมันตีมาใส่ของครับ แล้วก็ฉีดใส่เหง้าครับ ก็คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอันใดสิมาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ สวัสดีครับ